สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Tery Toys วันนี้ผมจะมารีวิวในกล่องของโมเดลเรือรบ HMS HOOD ในปี หนึ่งเก้าสี่หนึ่ง ของค่าย I Love Kit นะครับ ซึ่งโมเดลกล่องนี้เนี่ยจะมีชุด พี อี และแผ่นดาดฟ้าเรือมาด้วยในชุดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูข้างกล่องกันก่อนนะครับ ก็ข้างกล่องเนี่ยก็จะเป็นพวก artwork ต่างๆนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะสวยงามเลย ในส่วนของกล่องนี้ราคาก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อไปที่พี่ตลาดโมเดลได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่าง พอเปิดเข้ามาด้านในเนี่ยเราก็จะพบกับอ c เซสซอรี่มากมายเลยนะครับ โดยชิ้นแรกเนี่ยจะเป็นลำกล้องอลูมิเนียมนะครับ ก็คือเป็นลำกล้องปืนใหญ่ที่ทำจากอลูมิเนียม แล้วก็เป็นโซ่นะครับ ตัวนี้ก็จะเพิ่มความสมจริงของโมเดลให้กับโมเดลของเราอีก ส่วนชิ้นต่อไปเนี่ยจะเป็นแผ่นดาดฟ้าเรือนะครับ ตัวนี้จะเป็นวัสดุจากไม้จริงนะครับ จะทำให้มันดูสมจริงมากยิ่งขึ้น ชิ้นต่อไปจะเป็น พี อี นะครับ จะเป็นอุปกรณ์เสริมต่างๆ ที่ตกแต่งพวก detail ต่างๆของเรือของเราเนี่ยให้มันดูละเอียดมากขึ้นแล้วก็สวยงามมากขึ้นครับในส่วนนี้จะเป็นแผ่นคู่มือการติด พี อี นะครับ จะเป็นกระดาษสีสีทั้งหมดเลย เดี๋ยวเราไปดูกันทีละหน้าครับว่าความละเอียดเนี่ยมันละเอียดมากน้อยแค่ไหนจะเห็นได้ว่าพอเพิ่ม พี อี เข้าไปเนี่ยมันจะดูมีรายละเอียดเพิ่มมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นบันไดหรือว่าราวเรืออะไรต่างๆนะครับ ส่วนนี้จะเป็นรูปภาพเมื่อเราประกอบติดตั้ง พี อี ต่างๆเข้าไปแล้วนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามันจะดูมีรายละเอียดที่คมชัดมากกว่าโมเดลปกติทั่วไปที่ไม่ได้ติดแผ่น พี อี เสริมเข้าไปนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาแกะดูชิ้นส่วนในแต่ละกล่องกันนะครับ ในส่วนนี้จะเป็นท้องเรือนะครับ ในกล่องนี้จะมีมาให้เราเลือกสองแบบก็คือเราจะทำแบบที่มีท้องเรือหรือจะทำแบบ waterline ก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะครับ ส่วนอีกกล่องนึงเนี่ยจะเป็นพวก part ชิ้นส่วนต่างๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียด detail คร่าวๆของชิ้นงานแต่ละชิ้นแต่ละแผงกันนะครับ ต่อไปจะเป็นส่วนของคู่มือการประกอบนะครับ อ่า ในตัวนี้เนี่ยเขาจะแถมใบ ไกด์สีมาให้เรานะครับ โดยจะมีสีหลายๆยี่ห้อให้เราเลือกใช้ได้เลยครับ ก็อ้างอิงเบอร์ตามนี้เลยนะครับ ในส่วนตรงนี้จะเป็นคู่มือการประกอบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคร่าวๆกันดีกว่า ก็จะเห็นได้ว่าเมื่อเราต่อเสร็จเนี่ย ดีเทลความสวยงามเนี่ยจะค่อนข้างละเอียดเลยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าผมเนี่ยจะต่อได้ เหมือนแบบในรูปนี้หรือเปล่า ยังไงก็ฝากติดตามรับชมด้วยนะครับ